สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาคุยกับครูนารินกันดีกว่าค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเขียน แต่ว่าวันนี้ที่จะมานำเสนอไม่ใช่การเขียนเรียงความทั่วไปนะคะ แต่ว่าเป็นการเขียนเรียงความโลกสาธารณะเลย ซึ่งหลายคนก็บอกครูว่าการเขียนเรียงความเนี่ยเขียนกันมาตั้งแต่ชั้นประถมแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมาขั้นกว่ากันนิดนึงในส่วนของชั้นม.5 นั่นก็คือการเขียนเรียงความโลกสาธารณะค่ะ ก่อนอื่นเลยครูนารินขออนุญาตพวกเรานะคะ ทบทวนกันหน่อยดีกว่าว่าการเขียนเรียงความจริงๆแล้วมันคืออะไร จริงๆแล้วการเขียนเรียงความเนี่ยมันเป็นงานเขียนประเภทหนึ่งที่ทำให้คนเขียนเนี่ยได้พูดถึงความรู้และความเข้าใจนะคะ รวมไปถึงแนวคิดความรู้สึกทัศนะที่มีต่อเรื่องนั้นๆนะคะทำให้คนที่เขาเข้ามาอ่านเนี่ยเขาเข้าใจเรามากขึ้นว่าสิ่งที่เราคิดหรือแนวคิดของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะคะ ทีนี้ในการเขียนเรียงความเนี่ยส่วนประกอบจริงๆเด็กๆจำได้ไหมคะ มี3ส่วนเนาะ คือส่วนที่เป็นส่วนคำนำนะคะ ส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็ส่วนสรุปปิดท้ายนั่นเองค่ะ ทีนี้เราได้มีการทวนคร่าวๆกันไปแล้ว เราจะเข้าสู่การเขียนเรียงความโลกสาธารณะกันแล้วนะคะ ในเรียงความโลกสาธารณะนี้เราจะพูดถึงคำว่าโลกสาธารณะก่อนนะคะ โลกสาธารณะหมายถึงสภาพความเป็นไปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือว่านามธรรมนะคะ ที่เราไปมีส่วนร่วมหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ซึ่งอย่างที่เราจะคุยกันนั่นก็คือรูปธรรมค่ะ เด็กๆหลายคนอาจจะแยกไม่ออกระหว่างรูปธรรมกับนามธรรมนะคะ รูปธรรมเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้รับรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกาย การสัมผัสนะคะ หรือว่าสิ่งที่มันแสดงออกมาเลยปรากฏออกมานะคะ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรือว่าเป็นตัวหนังสือนะคะ เราสามารถจับต้องได้ ซึ่งตัวรูปธรรมเนี่ยมันเอามาคู่กับนามธรรม ซึ่งนามธรรมเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีรูปนะคะ ก็คือเรารับรู้ไม่ได้ทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย แต่ว่าเราสามารถรับรู้ทางความรู้สึกได้นะคะ หรือว่าทางใจได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ในการเขียนเรียงความโลกสาธารณะเนี่ยนะคะ ไอ้จุดประสงค์ของมันจริงๆอะสำคัญมากๆเลยมันคืออะไรนะคะ คือในการเขียนเรียงความเกี่ยวกับโลกสาธารณะ สิ่งที่เราพบเจอ สิ่งที่เราต้องไปข้องเกี่ยวหรือมีส่วนร่วมเนี่ยนะคะ มันก็เพื่อที่จะจรรโลงคงอยู่นะคะ ให้สังคมเนี่ยอยู่ได้ด้วยดีนะคะ หรือว่าสังคมที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันค่อยๆดีขึ้น ซึ่งผู้เขียนเนี่ยสามารถเขียนจากประสบการณ์ที่ตัวเองพบมาก็ได้ หรือว่าเขียนจากความรู้ที่ตัวเองมี หรือว่าจากแนวคิดทัศนคตินะคะ ของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในการเขียนเรียงความโลกสาธารณะเนี่ยเราเขียนได้กว้างมากๆเลย เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นะ เช่น เรื่องที่เกี่ยวกับปัจจัยในการดำรงชีวิต ปัจจัย 4 มีอะไรบ้างเอ่ย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่พักอาศัย ยารักษาโรคใช่ไหม ก็เขียนได้นะ หรือว่าจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องของบุคคล เยาวชน นักปกครอง ตำรวจ เกษตรกรได้เช่นกันนะคะ เขียนเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ดีไหม อาจจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรนะคะ อาจจะเป็นเมืองสวนสนุกนะคะ เป็นทะเล เป็นน้ำตกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเขียนในเชิงลักษณะที่เราไปใช้ประโยชน์ เช่น อาจจะไปห้างสรรพสินค้า ไปตลาดจับจ่ายใช้สอย ไปสวนสาธารณะพักผ่อนหย่อนใจ ไปแหล่งบันเทิง หรือว่าไปโรงพยาบาลก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นนามธรรมดีไหม สัมผัสทางกายไม่ได้ก็จริง แต่ว่ารับรู้ได้ด้วยความรู้สึกค่ะ เรื่องอะไรบ้างล่ะ เขียนเรื่องความดี เขียนเรื่องความกลัว เขียนเรื่องของการตรงต่อเวลา ความซื่อสัตย์ ความรัก ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรียงความโลกสาธารณะเนี่ยเราสามารถแบ่งแยกจำแนกเป็นหัวข้อได้นะคะ ดังนี้เลย หลายคนบอกครูว่าข้อ1เลย อยากจะเขียนจำแนกตามแนวปัจจัยในการดำรงชีวิต เช่น เขียนเรื่องอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่พักอาศัย ที่พักผ่อนหย่อนใจ เอาเขียนเรื่องสุขภาพ หรือว่าการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ หรือว่าจะจำแนกเป็นแบบข้อที่2ดีไหมคะ คือคำนึงถึงตัวบุคคล อาจจะเป็นเด็กเยาวชนนักเรียน อันนี้ใกล้ตัวมาก เพราะตัวเองก็เป็นนักเรียนใช่ไหม นิสิตนักศึกษาผู้ใหญ่ไหม มิตรสหายเพื่อนสนิทของเรา นักต่อสู้นะคะ หรือว่านักผจญภัยนะคะ หรืออยากจะเขียนแบบจำแนกโดยคำนึงถึงสถานที่ไหม เป็นในเมือง เป็นสวนสาธารณะ เป็นชนบทก็ได้ ท้องทะเลป่าเขาวนอุทยานหรืออุทยานแห่งชาติก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะจำแนกตามการใช้ประโยชน์ก็ได้ เช่น เส้นทางการสื่อสาร การคมนาคมนะคะ การเดินทางนั่นแหละนะ แหล่งให้ความรู้นะคะ สถานที่พักที่ประกอบการค้า ห้างสรรพสินค้าก็ได้เนาะ แหล่งบันเทิงแล้วก็โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าจะจำแนกตามลักษณะของนามธรรมนะคะ ทางความรู้สึกนั่นแหละ อาจจะเป็นเรื่องของความรัก ความดี ความงามนะคะ ค่านิยม คุณธรรม จริยธรรม หรือว่าความทุกข์ความสุขก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง เกร็ดความรู้เล็กๆที่ครูนารินจะให้ก็คือ แต่ละหัวข้อที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เราสามารถย่อยย่อยย่อยลงไปได้อีกค่ะ การย่อยหัวข้อลงไปเนี่ยมันช่วยได้นะ คือมันช่วยจัดกลุ่มความคิดของเราค่ะ เวลาเราเขียนจะได้ไม่สับสน จะได้ไม่วกวน อุ๊ย อันนี้เขียนไปแล้วทำไมเรากลับมาเขียนอีกนะคะ การแยกหัวข้อย่อยๆช่วยเราได้ค่ะ ให้เราไม่สับสนนะ แล้วก็สะดวกในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ในการใช้ความคิดนะ ทีนี้ ในการแยกหัวข้อย่อยๆออกมาเนี่ย อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย อาจจะยังไม่เห็นภาพ ลองมายกตัวอย่างกันดีไหมคะ อย่างเช่น หัวข้ออาหารการกิน ใจความสำคัญในการเขียนเนี่ย บางคนอาจจะมุ่งเน้นไปที่ข้อ1ก็คือ อาหารการกินเนี่ย เราเน้นเรื่องปัญหาการขาดแคลนอาหารดีไหม อาจจะเป็นเรื่องของการแปรรูปอาหารไว้รับประทานได้ตลอดทั้งปี หรือบางคนพูดถึงเรื่องอาหารการกิน แต่ว่าเราอยากพูดอาหารที่ราคาแพงอ่ะ มันอาจจะไม่ได้มีคุณภาพหรือว่ารสชาติหรือว่าเป็นอาหารที่ดีเสมอไปนะคะ หรือว่าบางคนบอกเรื่องอาหารการกินเนี่ย ฉันขอเอาใจความสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องผักผลไม้ไทยดีกว่านะคะ ไม่ใช่แค่อิ่มอร่อยอย่างเดียวนะ มุ่งเน้นไปที่ใจความของยาสมุนไพรด้วยนะคะ หรือบางคนหัวข้ออาหารการกินเนี่ยอาจจะพูดถึงคนไทยค่ะกับการปลูกฝังอุปนิสัยในการบริโภค ทานไม่ให้เหลือนะคะ ทานให้หมดนะคะ หรือว่าใจความหลักเรื่องอาหารการกินบางคนอยากจะมุ่งไปเลยนะคะ เรื่องของเมนูแพงนะคะ แถมยังไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็เชิญชวนหันมารับประทานอาหารที่ทำเองปรุงสุกใหม่ดีไหม อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ หรือบางคนนะคะ หัวข้อที่เป็นที่พักอาศัยที่พักผ่อนหย่อนใจ ใจความสำคัญของเรื่องบางคนอาจจะเป็นข้อหนึ่งก็ได้คือ เรื่องที่พักอาศัยฉันอยากจะเขียนเรื่องของการซื้อหรือการสร้างที่พักที่ต้องคำนึงถึงสภาพภูมิศาสตร์แล้วก็สภาพสังคมเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อว่าจะไม่ได้เกิดปัญหาในภายหลัง หรือบางคนข้อ2ค่ะ เรื่องที่พักอาศัยนะคะ แต่ว่าใจความสำคัญของเรื่องเนี่ย อยากจะพูดถึงตัววัสดุค่ะ ที่ทนทานคุ้มค่านะคะ อย่ามุ่งที่ราคานะคะ หรือคำโฆษณา แต่ให้ดูวัสดุที่มีคุณสมบัติคุ้มกับประโยชน์การใช้สอย หรือบางคนเป็นประเภทที่3ค่ะ เรื่องที่พักอาศัยแต่ว่าอยากจะพูดถึงจิตสำนึกคนในชุมชนเดียวกันนะคะ หรือข้อ4ค่ะ หัวข้อที่พักอาศัยแต่อยากพูดถึงคนที่มีเนื้อที่จำกัดหรือบ้านมีพื้นที่ไม่มาก แต่สามารถจะ สร้างนะคะพื้นที่สวนครัวส่วนหนึ่งของบ้านเอาไว้ ปลูกผักเล็กๆไว้ทำอาหารทานเองก็ได้นะคะหรือว่าเรื่องที่พักอาศัยบางคนไปข้อ5เลยคืออยากจะพูดถึงคนที่เป็นเจ้าของที่ดินริมทางสาธารณะอยากจะให้มีจิตสำนึกรับผิดชอบในการปลูกหรือว่าบำรุงรักษาต้นไม้ที่ทางราชการเนี่ยกำหนดเอาไว้นะคะหรือว่าบางคนสนใจเรื่องของหัวข้อเครื่องนุ่งห่มแต่ใจความหลักของบางคนอาจจะเป็นข้อ1ก็ได้คืออยากแต่งกายให้เหมาะสมกับกิจกรรมนะคะหรือเหมาะสมกับกาลเทศะนะคะหรือข้อที่2ค่ะหัวข้อเครื่องนุ่งห่มเหมือนกันนะแต่ใจความหลักเนี่ยอยากพูดถึงการแบ่งปัน การไปบริจาคกับคนที่มีความจำเป็นหรือคนที่เขาขาดแคลนนะคะการส่งต่อเสื้อผ้านะคะที่ต้องใช้ได้นะอยู่ในสภาพที่ดีนะคะจะได้นำไปใช้ต่อได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดเลยแต่บางคนเป็นประเภทที่3ค่ะคือหัวข้อเครื่องนุ่งห่มแต่อยากจะพูดถึงการสวมใส่ที่ประโยชน์ทั้งทางกายภาพปิดบังอำพรางแล้วก็เรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพเสริมให้ดูดีมากยิ่งขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นหัวข้อที่4ดีไหมคะ เครื่องนุ่งห่มเหมือนกันแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของชนชาติไทยค่ะประวัติการผลิตผ้าประณีตสวยงามนะคะอาจจะเป็นผ้าพื้นถิ่นควรค่าแก่การอนุรักษ์แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็วัฒนธรรม บางคนเนี่ยอยากพูดถึงเรื่องสุขภาพเป็นหัวข้อหลักใช่ไหมคะแต่ใจความอาจเป็นแบบข้อ1คือเรื่องสุขภาพกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะคือหลักปฏิบัติในการรักษาสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะได้ไม่ป่วยนะคะหรือจะเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพนั่นแหละแต่ว่าเป็นประเด็นที่2เป็นใจความสำคัญของเรียงความของเขานั่นก็คือการรักษาผู้ป่วยที่ดีเราจะรักษาทั้งทางกายแล้วก็ทางใจค่ะโดยคำนึงถึงสภาพแวดล้อมของผู้ป่วยด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นข้อ3ดีคะหัวข้อสุขภาพเหมือนกันแต่ใจความหลักเนี่ยอยากจะพูดถึงการเจ็บป่วยที่เกิดจากอุบัติเหตุแล้วมันสามารถป้องกันได้ถ้าไม่ประมาทอันนี้ก็น่าสนใจนะคะหรือหัวข้อที่แบบที่4ดีคะคือหัวข้อสุขภาพเหมือนกันแต่ว่าพูดถึงใจความเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณในการรักษาพยาบาลกับงบประมาณในการรักษาสุขภาพนะคะว่าเราควรจะมุ่งเน้นในการให้งบประมาณในการรักษาสุขภาพเพราะว่าถ้าสุขภาพเราดีใช่ไหมงบประมาณในการรักษาพยาบาลเนี่ยมันก็จะน้อยลงอันนี้ก็น่าสนใจนะคะหรือว่าจะเป็นหัวข้อสุขภาพเหมือนกันแต่ว่าใจความเป็นแบบข้อที่5ดีคะคือเรื่องของยาสมุนไพรโอ้คิดถึงประเทศไทยเนาะสมุนไพรเยอะมากเลยนะคะแล้วก็พูดถึงการบำบัดแบบกายภาพบำบัดแบบดั้งเดิมอาจจะเป็นแพทย์ทางเลือกของไทยอันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ต่างชาติเองก็ชอบด้วยนะคะมีเนื้อหาหรือว่ามี มีตัวอย่างให้เขียนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ถ้านักเรียนคนไหนสนใจที่จะเขียนเรียงความที่เกี่ยวกับโลกสาธารณะ สิ่งที่เราต้องไปพบเจอหรือมีส่วนร่วม หรือว่าอยากจะถ่ายทอดแนวคิดเนี่ยเราสามารถทำได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะในการเขียนเรียงความโลกสาธารณะมันมีประโยชน์จริงๆค่ะ นอกเหนือจากการที่เราได้ตกตะกอนความคิดของตัวเองแล้วถ่ายทอดแล้ว ผู้อ่านยังได้มุมมองของเรา และที่สำคัญเราสามารถและคนอ่านก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยนะคะ ครูนารินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ หรือครูได้นำเสนอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนเรียงความโลกสาธารณะกับพวกเราไปจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะคะ แล้วในครั้งหน้าครูนารินหวังว่าพวกเราจะติดตามคลิปให้ความรู้แบบนี้นะคะ ของครูนารินอีก ครูนารินสัญญาค่ะว่าจะตั้งใจในการผลิตคลิปให้ความรู้กับนักเรียนทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ครั้งหน้าพบกันในคลิปเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ